สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สาวโคราชพาแซ่บจ้า
กับน้องหนูดีนะคะ
<laughs> วันนี้มากินส้มตำขนมจีนจ้ะ
แล้วก็ปลาดุกค่ะ
แล้วก็ ว้าว ปลาดุกจ้ะปลาดุกย่างจ้ะพี่น้อง
ดึงขนมันเลยอะ
เขาเรียกหนวดมันลูก
อ๋อหนวด
ค่ะ
มันจะยังมีน้ำมันติดอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เขาทอดหรือย่างคะ
ย่างค่ะลูก
อ๋อ หัวนี่แข็งมากเลยอะ
กินไหมลูกอ่ะ กินอะไร
กินขนม
กินกับเนื้อปลาดุกไหมคะ
ไม่เอาไม่เป็นไรพี่ดีกินกับอันนี้
นี่ไงเนื้อปลาดุกอร่อยลูก อร่อยไหมคะ <laughs> แซ่บไหมลูก
แซ่บค่ะ จะแข็งมาก
หัวมันไงลูกหัวมันจะแข็งหัวปลาดุกอ่ะ
ใช่ ดีลูกก็ตามเนาะ
จ้ะ
ทำไมปลาดุกมันทำปากแบบนี้คะแม่
ก็ปากเป็นแบบนั้นลูก
อันนี้เรียกว่าหนวดหรือขนนะคะ
หนวดค่ะ
อ๋อ
หนวดมัน
หนวดมันแหลมมากเลยค่ะเนี่ย แม่มันมีเกล็ดๆด้วยใช่ไหม
หัวมันลูก
อ๋อหัวแล้วตรงหัวมันมีเกล็ดๆไหม
มันมืออยู่
นี่ ไม่มีเลย
อืมไหมลูก
พี่เลย
เอาลูกอ่ะ เนื้อปลาดุกอร่อยไหม เอาลูกน้องหรืออยากกินด้วยเดี๋ยวนี้ เผ็ดแล้วลูก
ขนมจีนเผ็ดมาก
เอาแบบที่ไม่เผ็ดไหม
เอาวะ
ไม่เผ็ดก็มีลูกนะ
โอ้โหใหญ่มากแผงใหญ่มาก เอากับเนื้อปลาดุกนะคะเพราะมันกินเข้ากัน
ค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมาก เผ็ด
ขนมจีนกับเนื้อปลาดุกย่างขนมจีนกับปลาดุกย่างน้องหนูดีว่าเข้ากันอร่อยพี่น้อง แซ่บจ้ะ
อันนี้กวางตุ้งใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
กวางตุ้งเป็นแบบนี้ใช่ไหมแม่ พี่ดีจะกินบรอกโคลี ผลไม้ไม่ใช่ผักโปะพี่ดีบรอกโคลีเนี่ย แต่มันก็เค็มเหม็นเขียวอีก ว้าว
เผ็ดจ้ะ เอาอีกมั้ง
ขนมจีนยังไม่หมดเลยค่ะ
มันเป็นรสชาติยังไงบอกเลยคะ
ก็ อร่อยค่ะมันหวานนะคะ
มันหอมใช่ไหมคะ
ใช่ อร่อยค่ะมันนิ่มมากใช่ไหมคะแม่ มันเข้ากันมาก
ปลาดุกย่างมันจะหอมนะจ๊ะเนาะ
ใช่ แล้วแถมมันก็เข้ากันด้วยนะคะกับขนมจีน ถ้าเกิดใครอยากลองทำกินก็ทำได้นะคะง่ายๆเลยค่ะ ลูกบอลแม่ไม่ทำเอง
ง่ายยังไงคะ
ได้ค่ะ
แค่ไปซื้อปลาดุกย่างมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ไปซื้อขนมจีนนะคะ แต่ว่าส้มตำแบบทำง่ายๆค่ะคนบางคนก็เลยจะทำเป็นนะคะ วัตถุดิบคืออะไรบ้างคะแม่
วัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
มีมะละกอมีปลาร้า
ใช่ แล้วก็มี
มะเขือเทศ
ใช่แล้วก็มะนาว
มะนาว แซ่บหลายแล้วลูก คำเริ่มเนาะ
เงินจากให้
อันนี้น้องรีชื่อ
ข้าวเขียว
ชาเขียวมาจาก
เรื่องนี้ก็มีนะคะ คือ โซดาน้ำแดงค่ะ ใส่มะนาวเยอะๆนะคะบางคนใครชอบเปรี้ยวๆก็ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้นะคะ บางคนไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่นิดๆหน่อยอะค่ะ กวางตุ้งนะ
ค่ะ กวางตุ้งเวียดนามไม่ใช่ไต้หวัน
กวางตุ้งไต้หวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปลาดุกเขาดู ตัวยาวมาก ดูค่ะ
เดี๋ยวขนมจีนหนูเปื้อนน้ำเผ็ดนะลูก
อ๋อ หัวปลาดุกกับหัวพี่ดีนะคะใครใหญ่กว่ากันนะ <laughs> น่าจะเป็นหัวพี่ดีนะ หัวปลาดุก ตรงนี้มันโค้งๆแหลมๆมากใช่ไหมคะต้องปาดก่อนนะ หนวด
แม่เนื้อให้
พี่ดีขอลองนะคะ เฮ้ยเนื้อปลาดุกนิ่มมากเลยค่ะ
อืม จะกินเอง
อร่อยมากค่ะ
มันหอมใช่ไหมลูก
ก็อร่อยด้วยค่ะ ไม่เปรี้ยวไม่หวานนะคะแต่ว่าเค็มนิดๆค่ะอร่อยดีค่ะ รสชาติพอใช้ได้ใช่ไหมคะแม่
เนื้อปลาดุกที่ไหนจะเปรี้ยวล่ะลูก เปรี้ยวมันก็เสียใช่คะ อืม
ก็รสชาติก็พอ รสชาติพอดีนะคะ
อืม ชอบกินปลาดุกย่างเหรอลูก
ชอบกินนะคะ
อืม
พี่ดีว่าขอพี่ดีขอลองชิมขนมจีนเปล่าๆบ้างนะคะ
ทำไมล่ะลูก
ขนมจีนเปล่าๆไม่มีรสชาติเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีเนื้อปลาดุกอยู่ข้างล่าง
อันนี้ อ๋อ เราจะเพิ่มเหรอคะแม่
ค่ะ แป๊บนึงค่ะ
เต็มปากค่ะ คนหัวกินไม่ได้ใช่หรือเปล่าคะแม่
กินไม่ได้ค่ะมันแข็ง
อ๋อมันแข็ง โอ้โหพี่จะขอลอง น้องก็มีเนื้อไหม
อืม
นี่ค่ะดูดิค่ะ อือหือ
กั้งมันลูก
เต็มเลย
อืม
ตัวผู้ส่วนผมกินไม่ได้มันแข็ง
อืมแข็งค่ะ เนื้อมันนุ่ม
ใช่ปลาดุกเนื้อนุ่มมากเลยค่ะ ปลาดุกเวลาย่างค่ะอร่อยอร่อยค่ะเพราะปลาดุกจะกลิ่นหอมเนาะ โอ้ ปลาดุกกับขอเพิ่มเลยค่ะ
ถ้าหนูชอบกินวันหลังแม่จะซื้อมาให้กินแม่ไม่รู้ว่าหนูชอบกิน หนูไม่ได้กินกับแม่เนาะแม่ส่วนใหญ่แม่จะกินคนเดียว
ค่ะ ค่ะ เผ็ดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเนื้อปลาดุกมันตกแบบนี้อยู่ค่ะ
โดนน้ำส้มตำ
ค่ะ ซ่ามากเลยค่ะ
เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวอยู่ค่ะแต่ว่าพี่อยู่ดีไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะรู้สึกแต่เผ็ด รู้สึกแต่ซ่าแล้วก็โซดาค่ะไม่รู้สึก แม่คะพี่อยู่ดีขอนั่งดูเลยได้ไหมคะพี่
ค่ะ อิ่มแล้วเหรอคะ
ค่ะค่ะ พี่อยู่ดีก็อิ่มแล้วนะคะพี่อยู่ดีค่ะตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อิ่มแล้วจ้ะ กินไปหลายคำอยู่จ้ะ ปลาดุกย่างมันหอมอร่อยนะจ๊ะเนาะ น้องหนูดีชอบใหญ่เลยจ้ะ อร่อยจ้ะ ปลาดุกย่างลาบผู้จ้าอร่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ย่างหอมๆลาบ กินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ เอามาก็ไม่ได้ใช้ช้อน กินกับมือยังจะแซ่บกว่านะจ๊ะเนาะ ปลาดุกอร่อยอร่อยพี่น้อง จะซื้อมา2ตัวจะหมดได้มาตัวเดียวจ้ะ ท้องมันอร่อยจ้ะ อร่อยจ้ะ กินปลานี่พุงมันอร่อยสุดนะจ๊ะเนาะ แซ่บจ้ะ หมดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปฉันจ้ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะจ๊ะ เจอกับฉันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องขอบคุณมากๆจ้ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขจ้ะฉันฝากกดติดตามกด Subscribe ฉันได้เลยจ้ะไปแล้วจ้าขอบคุณมากๆนะจ๊ะ